จะเป็นยังไงเมื่อนักบินหนุ่มต้องใจสลายเพราะคนรักประสบอุบัติเหตุ เขาเลยตัดสินใจจะทำอะไรบางอย่าง โดยไม่รู้เลยว่าจะทำให้ชีวิตของเขานั้นเปลี่ยนไปตลอดกาล สวัสดีครับ วันนี้จะมาสปอยหนังดราม่าโรแมนติกไซไฟเรื่อง Forever Young สัญญาหัวใจข้ามเวลา หนังปี 1992 นำแสดงโดยเมลกิบสัน เอเลจาวูด และเจมี่ลีเคอร์ติส ณ ปี 1939 นักบินทดสอบชื่อดาเนียลกำลังนำเครื่องบินทิ้งระเบิดต้นแบบ B-25 ลงจอด ซึ่งทีแรกก็ดูจะไม่มีปัญหา แต่สักพักเครื่องก็เกิดขัดข้อง และเครื่องบินกำลังจะหม่งพื้นโลก แต่ด้วยฝีมือการขับระดับเทพของเขา เลยนำเครื่องลงจอดได้อย่างปลอดภัยทำให้ทุกคนดีใจมาก เช่นเดียวกับแฮร์รี่ เพื่อนนักวิทยาศาสตร์สุดปราดเปรื่องของเขา ที่จะมาแจ้งเรื่องการทดลองล่าสุดประสบผลความสำเร็จ เขาเลยดีใจไปกับเพื่อนก่อนจะไปฉลองกัน หลังดาเนียลกลับมานอนที่ห้อง สักพักแฟนสาวชื่อเฮเลนที่เพิ่งกลับมาจากทำงานก็มาปลุก แล้วพอเธอรู้เขาไปฉลองกับแฮร์รี่มาก็ถามฉลองกันเรื่องอะไร เขาเลยตอบฉลองที่แฮร์รี่แช่แข็งไก่ แล้วสามารถทำให้มันกลับมามีชีวิตได้อีกครั้ง ก่อนย้ำนี่เป็นความลับทางราชการห้ามบอกกับใครเด็ดขาด จากนั้นก็ไปแกล้งเธอด้วยการจั๊กจี้เพื่อทดสอบว่าเธอจะทนการทรมานได้ไหม ช่วงบ่าย ดาเนียลกับเฮเลนก็ไปปิกนิกกับเพื่อนๆ แฮร์รี่เลยถือโอกาสบอกข่าวดีว่าภรรยาท้อง ทุกคนเลยดีใจไปกับแฮร์รี่ เช่นเดียวกับดาเนียล แต่พอหันไปเห็นเฮเลนทำหน้าเศร้าๆ ก็รู้สึกไม่ค่อยดี รุ่งเช้าณร้านแจ็คดินเนอร์ ดาเนียลได้ขอเฮเลนแต่งงาน แต่นั่นเป็นแค่การฝึกซ้อม ทันใดนั้นเธอก็โผล่มาทว่าเขาก็ไม่กล้าพูด แถมเธอก็จะต้องรีบไปทำงานอีก เขาเลยพยายามรั้งเธอไว้โดยสั่งพายมาทาน ซึ่งก็ทานไปจ้องหน้าเธอไป จนเธอรู้สึกแปลกๆ และสุดท้ายเขาก็ไม่กล้าพูดเหมือนเช่นเคย ดาเนียลเขารวบรวมความกล้าคว้าเฮเลนเข้าตู้โทรศัพท์ แต่สุดท้ายก็ไม่กล้าพูดอยู่ดี เลยแก้เก้อโดยโทรไปหาแฮร์รี่ ทันใดนั้นพนักงานก็มาเรียก เลยได้เห็นเฮเลนที่ออกจากร้านไปโดนรถชนไม่ได้สติ นั่นเลยทำให้เขาตกใจและเสียใจมาก และภาพก็ตัดไปที่ดาเนียลไปเยี่ยมเฮเลนยังโรงพยาบาลทุกวัน ซึ่งเธอก็ไม่มีท่าทีว่าจะฟื้นขึ้นมาจากอาการโคม่าเลย ส่วนแฮร์รี่พอไม่เห็นดาเนียลหลายวันก็ไปหาที่บ้าน ซึ่งเขาก็ไม่ยอมเปิดประตูให้ แฮร์รี่รู้อย่างนั้นจึงพังประตูเข้าไป เลยได้เห็นเขากำลังนั่งเสียใจอยู่เนื่องจากเฮเลนไม่ได้สติกว่า6 เดือนแล้วส่วนที่มาก็เพราะทางโรงพยาบาลแจ้งจะให้ย้ายเธอไปอยู่ศูนย์บำบัดอีกที่แต่เขาก็เอาแต่นิ่งสักพักก็บอกสมัยเด็กเขากับเธอเคยไปเล่นอย่างประภาคารอย่างบ้านหลังใหญ่ปลายสุดถนนและฝันว่าจะแก่ไปด้วยกันแฮร์รี่เลยเปลี่ยนไปคุยถึงเรื่องผู้เข้ารับการทดลองถูกไล่ออกเลยไม่รู้จะหาใครมาแทนเนื่องจากจะต้องถูกแช่แข็งนานถึง1 ปีหลังดาเนียลไปเยี่ยมเฮเลนเธอก็ยังคงไม่ได้สติเหมือนเคยทำให้เขาเสียใจมากเลยวิ่งฝ่าฝนไปที่บ้านของแฮร์รี่เพื่อเข้ารับการทดลองซึ่งทีแรกแฮร์รี่ก็ปฏิเสธแต่พอเขาบอกตัวเองเหมาะสมเนื่องจากแข็งแรงไม่มีครอบครัวแฮร์รี่ก็ตกลงจะให้แดเนียลเข้ารับการทดลองโดยที่เขามีข้อแม้ถ้าเฮเลนฟื้นขึ้นมาเมื่อไรให้ปลุกเขาทันที หลังแฮร์รี่แช่แข็งดาเนียลสำเร็จภาพก็ตัดมาที่แคลร์ออกมาส่งจอห์นกลับบ้าน ซึ่งพอเขาขึ้นรถกลับไปแล้วเธอก็ไปคุยกับลูกชายชื่อแนทเพราะกลัวลูกจะไม่ชอบจอห์นหรือแฟนใหม่ ซึ่งแนทก็ไม่ได้รังเกียจแถมยังบอกให้แม่ชวนจอห์นไปงานแสดงเครื่องบินอาทิตย์นี้ด้วย รุ่งขึ้นขณะแนทและเพื่อนซีนั่งรถกลับบ้านพี่ชายของเพื่อนซึ่งเป็นทหารที่ขับรถมารับก็ขอแวะศูนย์บัญชาการสักครู่เนื่องจากต้องมาส่งของโดยย้ำห้ามแนทกับเพื่อนลงจากรถเด็ดขาดแต่พอพี่รับปาไปทางคู่ก็แอบไปเล่นยังโกดังเก็บของซึ่งก็ไปเจอเครื่องไครโอนิกที่แช่แข็งดาเนียลโดยบังเอิญเลยจินตนาการกันว่าเป็นเรือดำน้ำแล้วพอเปิดนู่นเปิดนี่เล่นฝาของเครื่องก็เปิดออกและมีควันออกมาทั้งคู่จึงได้เห็นร่างของดาเนียลทันใดนั้นมือของดาเนียลก็พุ่งมาคว้าเสื้อของแนททำให้ทั้งคู่ตกใจเลยวิ่งกลับไปที่รถและเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้พี่ชายฟังแต่พี่ก็ไม่เชื่อแถมยังดุด่าทั้งคู่ที่ลงจากรถอีก ตกดึกดาเนียลก็ได้สติและด้วยที่หนาวมากเลยแอบไปขโมยเสื้อผ้าแถวนั้นมาสวมใส่จากนั้นก็ไปใช้โทรศัพท์สาธารณะโทรเข้าโอเปอเรเตอร์เพื่อต่อสายหาแฮร์รี่แต่ก็ให้หมายเลขไปแค่5เลยติดต่อไม่ได้เพราะสมัยนี้เบอร์โทรศัพท์ใช้7หมายเลขสุดท้ายเขาเลยได้รู้ตอนนี้เป็นปี 1992 หรือเขาหลับไป53 ปี รุ่งเช้าดาเนียลก็ไปที่ศูนย์บัญชาการเพื่อขอคุยกับหัวหน้าของที่นี่โดยทีแรกรปภ.ก็ไม่ให้เข้าแต่พอเขาขู่มาเข้าก็พาไปพบผู้พันซึ่งผู้พันก็ตั้งใจฟังเขาทุกคำพูดแถมยังจดบันทึกอีกทำให้ดาเนียลรู้สึกดีเพราะโครงการนี้รู้กันแค่เขากับแฮร์รี่ทว่าขณะผู้พันโทรหาเจ้าหน้าที่อีกฝ่ายเขาก็ได้เห็นกระดาษที่จดแท้จริงผู้พันวาดรูปเล่นและไม่เชื่อที่เขาเล่าเลยดังนั้นพอผู้พันหันกลับมาอีกทีจึงเห็นดาเนียลวิ่งหนีออกไปด้านนอกแล้วครับขณะแนทกับเพื่อนซีนั่งเล่นเกมอยู่ที่บ้านจู่ๆดาเนียลก็โผล่มาเนื่องจากเสื้อของแนทที่เขาคว้าได้เขียนที่อยู่เอาไว้ ทั้งคู่ที่ตกใจเลยหนีไปขึ้นบ้านต้นไม้เขาจึงตามไปปลอบเพื่อถามเขาตื่นขึ้นมาได้ยังไงโดยให้ตอบมาทีละคนเพราะเด็กๆแย่งกันพูดและภาพก็ตัดมาที่ดาเนียลค้นหาเบอร์ของแฮร์รี่จากสมุดหน้าเหลืองโดยที่แนทกับเพื่อนคอยช่วยอีกแรงเพราะเขายังไม่ค่อยรู้จักเทคโนโลยีสมัยใหม่ แนทจึงพาเขาไปเรียนรู้ประวัติศาสตร์ที่ห้องสมุดและพอรู้ดาเนียลเป็นนักบินทดสอบก็ประทับใจเนื่องจากชื่นชอบเครื่องบินเป็นทุนเดิม ด้านดาเนียลเขาไปขอร้องเจ้าหน้าที่สาวให้ช่วยหาข้อมูลของแฮร์รี่ซึ่งทีแรกรอนก็ไม่สนและไล่ให้เขาไปค้นหาข้อมูลที่ศูนย์ข้อมูลบุคคลแห่งชาติเอาเองแต่พอเขาหว่านเสน่ห์ใส่หล่อนสุดท้ายหล่อนเลยจะช่วยโดยบอกมีเพื่อนอยู่ที่ศูนย์ค้นหาและถ้าได้ข้อมูลเมื่อไรก็จะโทรหาเขาครับหลังแนทนำของกินมาให้ดาเนียลก็บอกให้เขาพักอยู่บนบ้านต้นไม้ได้ตามสบาย แล้วขณะเขากำลังเรียนรู้ประวัติศาสตร์จากหนังสืออยู่นั้นก็พบมีชายขี้เมาเข้ามาในบ้านแล้วมาคุยกับแคลร์หรือแม่ของแนท ซึ่งทีแรกเขาก็ไม่สนแต่พอเห็นหมอนั่นทำร้ายแคลร์ก็เข้าไปห้ามดีๆแต่มันกลับจะใช้กำลังดังนั้นเขาเลยสั่งสอนมันไปชุดใหญ่จนมันกลัวแล้วรีบหนีออกจากบ้านไป ด้านดาเนียลเมื่อเห็นแคลร์ยังคงตกใจกลัวก็เข้าไปปลอบซึ่งพอเธอดีขึ้นแล้วเห็นเขาบาดเจ็บก็ทำแผลให้และบอกตัวเองเป็นพยาบาลพร้อมเล่าให้ฟังว่าหมอนั่นคือแฟนเก่าที่มักมาหาเรื่องเป็นประจำ ทันใดนั้นแนทกับเพื่อนก็กลับมาดังนั้นพอเห็นดาเนียลอยู่ในบ้านก็ตกใจแต่ก็ต้องแกล้งทำเป็นไม่รู้จักจนความเกือบแตกส่วนแคลร์พอรู้เขายังไม่มีที่พักก็บอกให้พักอยู่ที่นี่ไปก่อนเป็นการตอบแทนที่เขาช่วยเธอ รุ่งขึ้นแนทก็มาปลุกดาเนียลเนื่องจากมีคนโทรกลับมาว่ารู้จักแฮร์รี่และก็ชวนเขาไปงานแสดงบินวันนี้แต่เขาก็ไม่กล้ารับปากจากนั้นก็รีบออกไปตามที่อยู่ที่ได้มาทว่าพอไปถึงกลับพบว่าเป็นคนละคนกันทำให้เขารู้สึกแย่มากด้านดาเนียลพอเห็นเครื่องบินก็นึกถึงแนทเลยไปหาที่งานแสดงบินแต่ก็ไม่มีตั๋วดังนั้นจึงแอบปีนรั้วเข้าไปแทนและพอได้เห็นเครื่องบินทิ้งระเบิด B-25 ก็นึกถึงวันเก่าๆขณะดาเนียลโทรหาเจ้าหน้าที่เพื่อให้ช่วยตามหาแฮร์รี่ก็เจอแคลร์เขาโดยบังเอิญซึ่งพอเธอเห็นเขาดูแย่ๆก็พยายามพูดให้กำลังใจจากนั้นก็แนะนำให้รู้จักกับจอห์นครับดาเนียลเขาขออาศัยอยู่กับแคลร์ต่ออีกสักพัก แล้วขณะวางสายจากเจ้าหน้าที่นั้นก็พบตัวเองมือสั่นแต่ก็พยายามไม่คิดอะไรส่วนผู้พันเมื่อขับรถผ่านเครื่องไคโอนิกก็ตกใจจึงโทรไปรายงานฝ่ายที่เกี่ยวข้อง วันต่อมาขณะดาเนียลไปซื้ออุปกรณ์ซ่อมหลังคาบ้านให้แคลร์ก็เดินผ่านร้านแจ็คดินเนอร์ที่ซึ่งเจอเฮเลนเป็นครั้งสุดท้ายเลยเดินเข้าไปนั่งโต๊ะที่เคยคุยกันนั่นจึงทำให้เขาคิดถึงเฮเลนมากจากนั้นก็ไปซ่อมหลังคาแนทเลยมาปรึกษาต้องทำยังไงถึงจะจีบสาวที่ชอบได้ เขาที่ไม่อยากให้แนทต้องผิดหวังเหมือนตัวเองอีกอย่างแนทก็แค่10 ขวบเลยแนะนำให้ลืมลืมหล่อนไปซะทันใดนั้นเขาก็รู้สึกมือไม้สั่นขึ้นมาอีกครั้งจนเกือบตกจากหลังคาบ้าน ตกดึกดาเนียลก็เริ่มรู้สึกตัวเองแก่ลงไปเรื่อยๆแคลร์ที่กำลังจะไปทำงานเห็นเขาเครียดเลยเปิดเพลงให้ฟังซึ่งก็ดันเป็นเพลงที่เขาเปิดตอนเฮเลนมาปลุกกลางดึกเขาจึงคิดถึงเธอเข้าไปใหญ่ แคลร์เห็นอย่างนั้นก็เข้าไปกอดเพื่อปลอบใจ และโดยที่มีใจให้เขาจึงเผลอจูบแต่พอเขาตั้งสติได้ก็รีบพลาจากเธอก่อนจะกล่าวขอโทษจากนั้นเขาก็ไปปลุกแนทเพื่อบอกเรื่องที่ปรึกษากันเมื่อเช้าว่าแนทควรไปบอกความรู้สึกกับสาวที่ชอบบอกทุกสิ่งทุกอย่างก่อนที่มันจะสายเกินไปเหมือนเขาซึ่งแนทก็ทำตามแม้เพื่อนสาวจะรู้สึกแปลกๆในทีแรกแต่สุดท้ายก็ยิ้มให้แนททำให้แนทดีใจมากและในเวลานี้เรื่องของดาเนียลก็รู้ถึงหูของ FBI แล้วด้านแนทเขาซื้อเสื้อนักบินมาให้ดาเนียลเพราะช่วยทำให้สาวที่ชอบยิ้มได้ ดาเนียลเลยตอบแทนแนทโดยการสอนบินให้โดยจำลองบ้านต้นไม้ไปเครื่องบิน B-25 ซึ่งพอสอนเสร็จดาเนียลก็รู้สึกปวดหลังเลยจะไปพักแต่ขณะปีนลงบันไดก็พลัดตกลงมา แล้วภาพก็ตัดมาที่ดาเนียลถูกส่งมารักษาที่โรงพยาบาล ซึ่งพอจอห์นที่เป็นแพทย์ได้ตรวจก็พบผลเลือดของเขาผิดปกติสักพักอาจารย์แพทย์ก็บอกทาง FBI สนใจคนไข้รายนี้และก็เป็นเวลาเดียวกับที่ FBI กับนักวิทยาศาสตร์ชื่อคาเมรอนเดินทางมาที่โรงพยาบาล ด้านแคลร์เมื่อได้รู้เรื่องราวทั้งหมดจากแนทก็ตกใจเลยมาคุยกับดาเนียลเขาที่ตอนนี้กำลังแก่ลงเรื่อยๆและได้สติพอดีเลยเล่าให้ฟัง ซึ่งพอเธอได้ยินชื่อแฮร์รี่ก็บอกวันก่อนมีเจ้าหน้าที่โทรมาบอกเรื่องนี้และยิ่งรู้ FBI กำลังจะมาหาเขาจากจอห์นเธอก็วานจอห์นช่วยถ่วงเวลาให้หน่อย ทำให้จอห์นลังเลแต่พอได้จูบเธอก็ยินดีช่วยโดยไปบอกกับทาง FBI ว่าย้ายดาเนียลไปไว้อีกห้องส่วนแคลร์กับแนทก็รีบพาดาเนียลออกไปจากโรงพยาบาลต่อมาทั้งหมดก็ไปตามที่อยู่ที่ได้มาจากเจ้าหน้าที่สาวและก็ได้เจอกับผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งมารู้ภายหลังว่าคือซูซานลูกสาวของแฮร์รี่นั่นเองพร้อมกับข่าวร้ายว่าแฮร์รี่เสียชีวิตไปนานแล้วก่อนหล่อนจะเกิดส่วนคาเมรอนก็ได้รู้หลังแฮร์รี่แช่แข็งดาเนียลไม่นานนักก็ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตซึ่งในรายงานก็ได้เขียนไว้ว่าดาเนียลก็เสียชีวิตในเหตุการณ์ครั้งนั้นด้วยนั่นเลยเป็นสาเหตุที่โครงการนี้ถูกลืมไปกว่า50 ปีนั่นเองด้านซูซานเมื่อรู้ดาเนียลคือเพื่อนเก่าของพ่อก็พาไปดูรายงานเก่าๆเพื่อจะช่วยชีวิตของเขาได้ ซึ่งขณะช่วยกันรื้ออยู่นั้น ดาเนียลก็ไปเจอรูปเฮเลนถ่ายคู่กับเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง สักพักซูซานก็เจอรายงานจนได้ แต่พอเขาได้อ่านแล้วรู้ไม่มีทางแก้ไขก็เครียดมาก ขณะดาเนียลไปนั่งทำใจ แล้วยิ่งได้เห็นรูปของเฮเลนถ่ายกับเด็กสาว เขาที่คิดถึงเธอก็รู้สึกแย่เข้าไปใหญ่ ส่วนซูซานที่มาเห็นก็บอกนั่นหล่อนเองทำให้เขาตกใจและคิดว่าเป็นไปไม่ได้ เนื่องจากเฮเลนเสียไปก่อนหล่อนเกิด จนได้รู้ความจริงว่าเฮเลนยังมีชีวิตอยู่ครับ ดาเนียลพอรู้จากซูซานว่าหลังจากสามีของเฮเลนเสีย หล่อนก็ย้ายกลับไปอยู่ที่บ้านหลังเก่าใกล้ๆกับประภาคาร เขาจึงรีบเดินทางไปที่นั่น ซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่ FBI เดินทางมาถึงที่นี่พอดี แคลร์จึงขับรถพาเขาหนี แต่จู่ๆอาการของเขาก็ดันกำเริบขึ้นมา เขาเลยเสนอให้เธอขับรถไปที่สนามบินเพื่อจะบินไปแทน ซึ่งพอไปถึงเขาก็วานเธอช่วยนำหมอนรองล้อออก โดยไม่ลืมขอบคุณเธอ จากนั้นก็นำเครื่อง B-25 ขึ้นบิน ส่วนแคลร์ก็พยายามอธิบายกับทาง FBI ที่ตามมาทัน แต่ก็คุยกันไม่รู้เรื่อง จนได้คุยกับคาเมรอนจึงได้รู้ เขาเสียดายโครงการนี้เพราะนำไปต่อยอดได้ เธอเลยนำบันทึกที่ได้มาจากซูซานมามอบให้ทำให้เขาดีใจ ดังนั้นจึงไปกล่อมพวก FBI ให้ไม่ต้องตามล่าดาเนียลอีก แค่พาแคลร์ไปรับแนทก็พอ ส่วนเธอก็ตกใจเมื่อรู้แนทแอบขึ้นเครื่องบินไปด้วยครับดาเนียลเมื่อเห็นแนทแอบขึ้นมาทีแรกก็ตกใจ แต่ก็ไม่ได้ว่าอะไร แล้วขณะจะลงจอด อาการของเขาก็กำเริบขึ้นมาอีกครั้ง เขาจึงวานแนทให้เป็นคนบังคับเครื่องลงจอด ซึ่งทีแรกแนทก็ตกใจจนทำอะไรไม่ถูก แต่พอดาเนียลให้กำลังใจก็กลับมาตั้งสติ และนำเครื่องลงจอดได้อย่างปลอดภัยครับ เมื่อดาเนียลที่ตอนนี้มีสภาพไม่ต่างจากคนแก่ลงมาจากเครื่องก็ไปเคาะประตูบ้าน แต่ก็ไม่มีคนอยู่ แถมบ้านยังล็อกอีก ทว่าขณะกำลังยืนเสียใจอยู่นั้น เขาก็ค่อยๆหันไปเห็นเฮเลนที่ยืนอยู่ข้างบ้าน เขาเลยเดินไปหาเธอ ส่วนเธอที่รู้ว่าเป็นเขาก็ยิ้มออกมา ก่อนทั้งคู่จะกอดและจูบกันด้วยความคิดถึงอย่างบ้านหลังใหญ่ปลายสุดถนน เหมือนที่ทั้งคู่เคยวาดฝันไว้ว่าจะแก่ไปด้วยกัน สรุปนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของนักบินทดสอบชื่อดาเนียลที่ใจสลาย เพราะแฟนสาวถูกรถชนจนกลายเป็นเจ้าหญิงนิทรา เขาที่เสียใจจึงไปเข้าร่วมโครงการแช่แข็ง1 ปี เพื่อหวังว่าพอตื่นขึ้นมาแล้วเธอจะหายดี แต่กลับโดนแช่แข็งไปกว่า 50 ปีทว่าสุดท้ายทั้งคู่ก็ตามหากันจนเจอ และอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขอย่างสถานที่ที่ทั้งคู่เคยวาดฝันไว้ ก็จบแล้วนะครับกับหนังโรแมนติก Forever Young หนังได้คะแนนจาก IMDb 6.3 คะแนน เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์แชร์ติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ